มื้อนี้ยายก็มาปลูกหญ้า กันดินทรุดกันดินพัง บ่รู้ว่าสิกันได้ส่ำใดเด้อพี่น้อง ก็เฮ็ดไปลอกเบิ่งนี่ล่ะ โพดน้ำไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย มื้อนี้ก็มาสายแล้ว คือสิบ่ได้บ่ทันได้แล้วดอก แค่นี้ไปนี่แล้วบะมื้อนี้นะ เพราะว่ามันค่ำแล้วมันสิพอเมื่อละ มื้อนี้จะเอาเบี้ยไม้มาลง วันที่ห้าธันวาวันพ่อ เอาเบี้ยไม้มาลงแหกไว้สก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ปลูกได้น้อยนึงโอ้ย พอเมื่ออีกละ ร้อยกว่าต้นนี่ละปลูกมื้อนี้สิพ่อเมื่อละปลูกไปมื้อเล็กมื้อน้อยเนาะ ฝั่งนี้ปลูกไม้ยางไปซะก่อน มื้ออื่นก็สิมาปลูกอีก มื้อนี้ยายก็มา ปลูกได้ปลูกฝั่งนี้เนาะค่ะ ข้างละนิดละหน่อย สองเท่า มื้อละเล็กมื้อละน้อย เบี้ยยังน้อยอยู่ ปลูกแล้วก็เพื่องปก สี่โมงแหละเนาะ มื้อนี้ก็ พอเมื่ออีกแล้ว ได้ปลูก ซ้ำนี้ก็โอ้ดีแล้วล่ะ อื่นก็มาใหม่ ต้นหญ้าเฟกไว้ต้นไม้ใหญ่ จังทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเด้อค่ะ ตอนนี้ต้นไม้ยังน้อยอยู่ยังบ่เป็นตาเบิ่งตาแยงปานใดดอก ต้นไม้ยังน้อย ต้นไม้ใหญ่จักน้อยพูน ตอนนี้หากระปลูกได้มือสองมือนี่มันก็ ยังบ่ได้ติดเนาะ ต้นไม้ก็ปลูกยังบ่พอเนาะ สิได้เอามาปลูกตื้มอีก น้ำก็ออกน้ำใต้ดิน ตักหดไปสะก้อนช่วงนี้ ยังบ่ได้โตลงมาปั้นน้ำเอา ตอนนี้ต้องหดเองซะก่อน